สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า จ้า เคอรี่กะมาส่งของยายอีกเนาะค่ะเนาะ แต่เที่ยวนี้ฮู้เด้อจ้ะ เพราะว่าน้องสุรีเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะจ้า แม่ กาแฟเบิดละบ่ว่าซั่น ลูกส่งมาให้จ้า กับพ่วงควบกันกับยายหวานคือเก่าเด้อจ้า จ้า มาเบิ่งนำกันเนาะ ว่าจะได้คนละกี่ห่อจ้า จ้ะ มาดูกัน มาดูกัน เอฟ นี่นะคะ จ้า นี่ โอ้ย น้องก็ส่งให้กิน กาว่าเบิดละนางก็ส่ง กาว่าเบิดละนางก็ส่ง เฮาก็สิบ่ได้กินยี่ห้อนี้ไปอีกบ่ละบัดนี้ยายเอ้ย นี่ สี่ห่อนะคะ แม่ติ๋วแม่หวานคนละสองห่อค่ะ ขอบใจหลายๆ เด้อ น้องสุรีเอ้ย ขอให้เจริญรุ่งเรือง พบแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ บ่ได้โฆษณาขายนะคะ มารีวิวให้น้องเบิ่งว่าของถึงแล้วเด้อค่ะเด้อจ้า น้องก็อยู่มาเลเซียพุ้น แต่น้องสั่งในไทยนี่จ้า นี่นะคะ จ้า ห่อนี้มี 10 ซองนะคะ 10 ซองจ้า นี่นะ แซ่บอีหลีจ้า ส่วนมากยายจะเฮ็ดเป็นกาแฟเย็นกินเด้อค่ะ นี่จ้า คนละสองห่อนะคะ กับแม่หวานจ้า ของฮอดของถึงแล้วเด้อค่ะเด้อ น้องสุรีเด้อ จ้า ขอบใจหลายๆ ลูก ขอให้ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เพื่อนพ้องรักใคร่นะคะเด้อจ้า นี่นะคะ แม่ติ๋วก็มาวิบแวบให้ดูจ้ะ แม่ติ๋วก็จะเอาสัก 3 นาทีเนาะค่ะเนาะจ้ะ น้องพาไปเอาแก้วให้ยายหน่อยลูก แก้วใหญ่นะนะ เดี๋ยวยายจะส่งอันนั่น ส่งเลย เปิดเลยจ้ะ เพราะว่าเมื่อวานของยายติ๋วซองสุดท้ายเมื่อวานนี้ อันนี้ก็มาถึงพอดีค่ะ มา เราจะมากินกันเลยนะคะ วางไว้เลยลูก จ้ะ นี่ค่ะ ข้างในจะมี 10 ซองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวยายติ๋วจะส่งเป็นเย็นเด้อค่ะเด้อจะส่งเป็นกาแฟเย็นจ้า นี่ เยอะมากๆนี่จ้า ยายก็เห็นแต่เห็นอันส่งแล้วเนาะนี่ นี่ เดี๋ยวยายไปกดน้ำร้อนแป๊บนึงจ้ะ
如果是，我会像刚才我说的那样，竭尽全力往更高的地方和我的创始人们一起往上爬。谢谢。太高了。
แอนแอนแอนนี่เด้อ น้ำร้อนก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ <laughs> จะเห็นบ่เดี๋ยวยายจะเอานี่ <laughs> นี่ นี่ซ่อนยายเด้อนี่เด้อยายจะเฮ็ดจังซี่เลยจ้ะ นี่นะคะ ชงเลย
其实我很希望我的对手们都像我一样，
จ้ะ ส่งง่ายๆค่ะละลายง่ายๆ นี่ก็จะเป็นกาแฟร้อนนะคะ เดี๋ยวยายติ๋วจะพามาเฮ็ดกาแฟเย็น <laughs> บ้านยายติ๋ว มีน้ำแข็งจ้าขายของชำนะคะ
麒麟，你想知道自己的成绩吗？不想，不想，那不想，你那坏的人应该不想知道。我想知道。
ตะเอตะเอ นี่ค่ะ <laughs> ใส่น้ำแข็ง จ้ะมันก็จะเป็นกาแฟเย็นพอดีนะคะ นี่ ก็ดื่มได้เลยค่ะ ยายติ๋วก็เฮ็ดกาแฟเย็นกินจังซี่ล่ะค่ะจ้ะยายติ๋วก็ขอบใจน้องสุรีหลายๆที่ส่งมาให้เนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเด้อที่มาเมืองยายติ๋วรีวิวกาแฟน้ำของถึงแล้วนะคะ จ้ะขอบใจน้องสุรีหลายๆน้ำจากขอให้เจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนมีเงินใส่หลายๆเด้อลูกเด้อเงินไหลนองทองไหลมาจ้า